มากันถึงนี่ดีกว่า ฟังจากเรานี่
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวทำกันตั้งแต่เช้าเลยดีกว่า
ค่ะ
สำหรับนี่เลยครับ Wake Up Call Challenge เป็นยังไงติดตามเลยครับ อ่ะที่เราเห็นนี่ก็คือ Ice Bucket Challenge นะครับ เพื่อระดมทุนเพื่อหาเงินเนี่ยในการวิจัยรักษาโรค เอ แอล เอส นะครับ ได้รับเงินไปเนี่ยกว่าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ล่าสุดฮะ อย่างที่พวกเราได้เกริ่นกันไปนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมที่กำลังฮิตในหมู่คนดังต่างประเทศมาใหม่อีกแล้วจ้า กับกิจกรรมนะครับที่เรียกว่านะฮะ Wake Up Call นะครับก็ hashtag Wake Up Call นี่แหละนะครับ การท้าทายการถ่ายรูปเซลฟี่หลังตื่นนอน แต่ที่สำคัญหน้าต้องสดไร้เครื่องสำอางบนใบหน้า หญิงทำได้ไหมฮะ อย่างเงี้ย
สบาย
สบายนะครับ เพื่อหาเงินนะครับให้กับองค์กร Unicef ครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นการนำเกมท้าทายแบบ Ice Bucket Challenge เนี่ยแหละครับ มาผสมกับโครงการเปลือยหน้านะครับเพื่อหาเงินการกุศลนะครับในการวิจัยรักษาโรคมะเร็ง No Makeup Selfie นะครับเพื่อเรียรายเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งเขาทำได้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับโครงการ Wake Up Call นะครับตอนนี้กำลังฮิตมากในหมู่นักแสดงฝั่งอังกฤษนะครับไอเดียนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากใครนะครับคนนี้มีชื่อว่าเจมีมาคานนะครับเป็นสื่อมวลชนเป็นทายาทของมหาเศรษฐีชื่อดังแล้วก็เป็นทูตสันถวไมตรีของ Unicef ประจำสหราชอาณาจักรอีกด้วยนะครับเขาได้บอกผ่าน Twitter ว่าเธอจะถ่ายภาพหลังตื่นนอนของตัวเองเอาไว้แล้วจะท้าไปยังเพื่อนอีกสามคน นะฮะเพื่อหาเงินให้กับ Unicef และเป็นการปลุกให้คนรับรู้ถึงวิกฤตของเหล่าเด็กๆในซีเรียที่ต้องประสบกับความยากลำบากนะครับกับสงครามกลางเมืองนะครับในประเทศที่เกิดมายาวนานกว่าสามปีผ่านโครงการนะครับเงินทุนฉุกเฉินเพื่อซีเรียครับโดยผู้เล่นนะครับสามารถบริจาคเงินเนี่ยห้าปอนด์ฮะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสักสองร้อยหกสิบบาทเนี่ยนะครับผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรือว่าจะเข้าไปบริจาคเงินเท่าไหร่ก็ได้ผ่านทางเว็บของ Unicef ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนออกมาทำกิจกรรมนี้กันมากมายนะครับที่เราจะพูดถึงก็เป็นดาราทั้งนั้นนะฮะทอมฮิดเดลสตันนะครับที่แท็กต่อไปยังเอมมาวัตสันนะครับแล้วก็มีนักแสดงอย่างสตีเฟนฟลายนะครับมีนางแบบซูเปอร์โมเดลนาโอมิแคมเบลนะฮะนักร้องนาตาลีอิมบูเกลียนะครับฮิวส์แกรนนะครับที่ร่วมโพสต์รูปของตัวเองเนี่ยจากหนังเรื่อง Cloud Atlas ครับ งานนี้ผู้ร่วมกิจกรรมนะครับก็จะ ก็ก็หวังว่าโครงการนี้น่าจะหาเงินนะครับให้มากเท่ากับ Ice Bucket Challenge ได้ เพราะคนในอังกฤษเองเนี่ยที่ร่วมกันร่วมทำกิจกรรม Ice Bucket Challenge นี่นะครับสามารถเรียรายเงินได้ถึง เจ็ด ล้านปอนด์ครับ
บางคนก็ดูเซ็กซี่ บางคนก็ดูใส
น้องนี่น้องทำอย่างนั้นเลยใส่เสื้ออย่างนั้นน่ะ
เออ โห
แล้วแบบตื่นนอนอย่างนั้นน่ะลองดูเดี๋ยวพี่ให้เลยห้าปอนด์สองร้อยหกสิบบาท
โอ้โหแต่ หกสิบบาท แหมแต่ตื่น
ถอนด้วยนะถอนสองร้อย
โอเค ได้ค่ะ เพื่อการกุศลแหม
ทำอ่ะอ่ะผมผม challenge คุณน่ะอ่ะ wake up call tomorrow
อ่า โอเค พรุ่งนี้จัด เออ และเดี๋ยวหนูจะ
ไอจีคุณอะไรนะ
เออ
ผมจะรอดู
หญิงไรวินค่ะ
หญิงไร วิน
Y I N G R I W I N เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเลย
เออ
เออ wake up call
ติดตาม นะครับแล้วคุณอาจจะไม่อยาก wake up again <laughs>